ทุกแง่มุมของชีวิต มักเต็มไปด้วยความขาดแคลน หารู้ไหมว่าความจนเป็นสถานการณ์ชั่วคราว ถ้าเราเรียกคนจน นั่นเท่ากับว่าเราหมิ่นในความเป็นคนของเขา เพราะความจนเป็นเพียงสถานการณ์ สถานการณ์จนไม่ใช่คนจน และเมื่อเราหมิ่นผู้อื่น เท่ากับว่าเราหมิ่นตัวเราเองด้วย เงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน จริงๆแล้ว เราควบคุมมัน หรือว่าเงินนั้นควบคุมเรา เราใช้ชีวิตราวกับว่าเงินนั้นสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เงินน่ะไม่มีวิญญาณหรอก แต่เราอ่ะมี เราเอาเงินมาเป็นเงื่อนไขในชีวิต เรื่องเงินมักจะเป็นบาดแผล ทำให้ใจเจ็บปวด ทำให้เราต้องโกหก ทำให้เราต้องกังวล ทำให้เราต้องเป็นทุกข์ใจ เงินจึงเป็นพลังเงียบ และทำให้เราเป็นคนที่เราไม่อยากเป็น ขอให้ได้ 30 ล้าน ชีวิตจะดีขึ้น แต่พอได้ 30 ล้านขึ้นมาแล้วเป็นไง ก็อยากได้อีก สัก 30 ล้าน ตกลงแล้ว เงินเป็นสิ่งเสพติดหรือเปล่า สังคมที่ให้คุณค่ากับเงินเต็มไปด้วยความขัดสน จริงๆแล้วมันคือชุดความคิดที่เชิดชูเงินและสิ่งของสะสม เพื่อให้ได้รู้สึก คนที่มั่งมีก็ยังรู้สึกว่าเงินมีอยู่ไม่พอ ความรักมีอยู่ไม่พอ วันหยุดก็ไม่พอ ทุกๆวัน แม้แต่นอนก็ยังนอนไม่พอ เวลาไม่พอ เสื้อผ้าไม่พอ กลายเป็นว่าเราไม่เคยรู้สึกพอ ไม่พอจะมอบให้ใคร บางคนสะสมสิ่งของมากกว่าที่จำเป็น เหตุผลนั่นเหรอ เพราะกลัวจะไม่พอ ก็เลยไล่ล่า หา แล้วก็ช่วงชิงให้ได้มามากที่สุด เคยบ้างไหม ที่จะใส่ใจสิ่งที่มีอยู่แล้ว หรือว่าเป็นเรื่องโกหกของความขาดแคลน เราไม่พอสักที ไม่พอที่จะเผื่อแผ่ใคร ใครสักคนต้องถูกทิ้งไป ถ้าเป็นเราล่ะ เราก็รู้สึกแย่นะ แต่เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ เพราะว่าฉันจะต้องมีก่อน ถึงจะช่วยเขาได้ นั่นก็เท่ากับเรามีไม่พอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือความพอเพียง เราส่วนใหญ่มักจะตั้งเป้าหมายว่า ยิ่งมีมากก็ยิ่งดี เรายังสูงไม่พอเลยอะ เรายังดีไม่พอเลยอะ เรายังต้องเรียนรู้อีก จนกว่าจะสะสมมากขึ้น มากขึ้น มันก็เป็นแบบนั้นของมันนั่นแหละ เราอะไปทำอะไรมันไม่ได้หรอก ทำให้เราคิดว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้อีก ทำให้เรา ไม่อยากทำอะไร หรือไม่ได้ทำอะไร มันทำให้เกิดการล้มเลิก แล้วก็ล้มเหลวในที่สุด พยายามให้ตัวเองได้มาถึงความเต็มอิ่ม เต็มบริบูรณ์ ลองดูบัญชีของตัวเองสิ บัญชีธนาคาร บัญชีบัตรเครดิต หรือว่าเงินในกระเป๋า เราไม่รู้สึกว่ามีมากพอแล้ว อยากจะมีให้มากขึ้นไปอีก มากขึ้นไปอีก ผู้คนแบ่งแยกชีวิตในวิถีทางการเงินและก็ความรัก แต่แท้ที่จริงแล้วเราสามารถใช้ชีวิตกับเงินทางจิตวิญญาณได้เลย ด้วยการแบ่งปัน ด้วยการเป็นผู้ให้ แบ่งปันไอศกรีมสักถ้วย ให้ขนมใครสักอัน ถ้ามีคนมีความสุข เราก็จะรู้สึกดี บางครั้งสิ่งที่เราอยากได้ เราก็ไม่ได้ต้องการมันจริงๆ สิ่งที่เราซื้อหามา เราก็ใช้ไม่หมด เราควรจะปลดปล่อยพลังงานที่ไล่ล่า หามา แล้วก็มาถนอมสิ่งที่มีอยู่ ซึ่งมากมาย มหาศาล และแบ่งปัน จริงๆแล้วชีวิตเราทุกคน คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าอะไรที่เราแบ่งปัน มันจะขยายใหญ่ขึ้น มองกลับมาที่ตัวเราเองว่าเรามีอะไรบ้างมากกว่า แบ่งปันมันออกไป ทนุถนอมมันอย่างดี บอกรัก ขอบคุณ แล้วก็ชื่นชม อะไรที่เราชื่นชม เราก็ชื่นชอบไปด้วย อะไรที่เราแบ่งปัน มันก็จะขยายใหญ่ขึ้น เราควรจะใช้ชีวิตด้วยการส่งต่อ ด้วยการแบ่งปัน ด้วยการบริการผู้คน ไม่ใช่เหรอ มีครอบครัวหนึ่งอยากให้ลูกเป็นทนาย เพื่อจะได้มีเงินมากมาย แต่ว่าลูกชอบที่จะเป็นครูมากกว่า เพราะเขาคิดว่าเขาจะมีความสุข แต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมทำตามที่ครอบครัวต้องการ ยอมไปเป็นทนายพระเจ้า นี่เขาจะต้องจ่ายค่าจิตวิญญาณไปเท่าไหร่ เป็นมูลค่าเท่าไหร่กันนะ ผู้คนมากมายไม่ได้เลือกงานตามพรสวรรค์ สิ่งนี้ต่างหากที่มันทำให้เกิดการสูญเสียมากมาย การไล่ล่าไขว่คว้าอยากได้ มันเป็นแค่ชุดความคิด มันไม่ใช่ความจริง เราจงถอนตัวออกจากชุดความคิดนั้นๆเถิด การไล่ล่าให้มันมีมากมายกว่าเดิม เป็นแค่การเสพติด เปลี่ยนมาด้วยการใส่ใจสิ่งที่เรามีอยู่ ดูแลมันด้วยความรัก แล้วก็แบ่งปันให้สำหรับผู้อื่น เป็นสไตล์เดียวกับพอลลี่แอนนา พอลลี่แอนนาเป็นเด็กผู้หญิงที่มีแต่ความรัก เธอที่เดินไม่ได้ เธอก็ยังเฝ้าขอบคุณขาของเธอ เธอขอบคุณที่ขาของเธอเคยเดินได้ ถ้าจะย้อนดูชีวิต บางครั้งเราแทบไม่ได้สนใจลูกเลย เราต้องไขว่คว้า หาความรู้เรื่องวาย ต้องเรียนรู้เรื่องศิลปะ ทำทุกสิ่ง ทำทุกอย่าง เพื่อไม่ให้น้อยหน้าใคร หาเงินเพื่อซื้อรถที่ไม่ได้เหมาะกับตัวเองเลย เพื่อทำชีวิตตัวเองให้ดีกว่าเดิม เพื่อซื้อรถที่มันขับได้เร็วกว่าเดิม เท่านั้นเหรอ และเราก็จะตื่นรู้เมื่อเราตระหนักรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นบุคคลสำคัญซะหน่อย ทุกคนต้องการอะไร ผู้คนอยากรู้ว่าตัวเองมีคุณค่า ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง สร้างกระแสความรักก็ได้นะ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวกับการสร้างกระแสเงินสด ตามธรรมชาติของเงิน มันจะไหลไปเหมือนกับสายน้ำ หากว่าเราพยายามจะกักมันไว้ มันก็จะเน่าเสีย แล้วก็จะเป็นพิษกับคนที่ยึด ที่ถือมันเอาไว้ ถ้าปล่อยให้มันไหลไป มันจะไหลวนเป็นกระแสแห่งความรัก จะมีเงินมากหรือว่าเงินน้อย ก็เป็นกระแสธารแห่งความรักได้ ถ้ากำหนดการไหลของเงินด้วยเป้าหมาย ที่เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณ เราจะรู้สึกว่าเรามั่งคั่ง เราจะรู้สึกสดใสมีชีวิตชีวา เมื่อเราได้ใช้เงินในแบบวิถีที่เงินเป็นตัวแทนของเรา ไม่ใช่ว่าตอบสนองต่อการตลาด ไม่ใช่ว่าตอบสนองต่อการยอมรับของผู้อื่น แต่เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราคือใคร เมื่อเราปล่อยให้เงินเคลื่อนไปกับสิ่งที่เราใส่ใจ ชีวิตเราเหมือนจะถูกจุดให้สว่างขึ้น นี่คือสิ่งที่เงินเป็น นี่คือความมั่งคั่ง เราไม่สามารถผ่านประตูความขาดแคลนด้วยการมีมากได้ การหามาได้มากเท่าไหร่ ไม่สามารถลดความขาดแคลนของเราได้เลย ประตูแห่งความปรารถนาที่มีมากขึ้น ความขาดแคลนเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีก เราจะอยากได้มากขึ้นอีกเสมอ แต่จะมีพื้นที่ของความมหัศจรรย์จากสิ่งที่เรียกว่า การพอเพียง ในวัฒนธรรมการบริโภค เท่ากับเราวิ่งผ่านการพอเพียง ตัวเราวิ่งไล่ล่าความอยากได้ ถ้าเราหยุดไล่ล่า หันมามองสิ่งที่มีความงดงามของความพอเพียง มันก็จะเติมเต็มเราได้ ทำให้เรากลับมาสำรวจความสัมพันธ์ทางการเงิน ขอบเขตของความสงบที่อ่อนโยนในยามเช้า เราบอกจิตใจให้เชื่อฟัง ขอบคุณสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวัน สังเกตไหม ตอนจบวันที่เราเขียน To Do List ทำไมเราถึงดูสิ่งที่เรายังทำไม่เสร็จ แทนที่จบวันแล้ว เราจะมาพิจารณาฉลองสิ่งที่เราทำสำเร็จแล้ว เราจะมีแต่คำว่าเติมเต็ม บริบูรณ์ จนล้น เมื่อในทุกวินาทีของเรา มีแต่คำว่ามีอยู่แล้ว มีแต่คำว่ามากมาย ไม่พออีกหรือ และสิ่งนี้ยิ่งทำให้เพิ่มพูน เหมือนน้ำพุแห่งชีวิต เราจะยินดี ถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครมาอยู่ด้วยใกล้ๆ เพราะเราจะได้มีโอกาสได้แบ่งปัน มีชีวิตที่มีคุณค่า เราทำให้เขาที่อยู่รอบข้างเรา รู้สึกถูกรัก รู้สึกถูกมองเห็น รู้สึกถูกได้ยิน รู้สึกถูกปฏิบัติด้วยความเคารพ มันคือแสงแห่งความเจริญรุ่งเรืองไงล่ะ มันคือสุขภาวะที่ดีของเรายังไงล่ะ จริงๆแล้ว เราไม่ได้อยากเป็นเศรษฐีหรอก เราอยากใช้เงินอย่างที่เศรษฐีเขาใช้ต่างหาก นั่นเท่ากับว่าเราอยากมีค่าใช้จ่ายแบบเศรษฐีอะ